กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน พบกับผมอีกแล้ว เด็กชายสุด ไปไปไกลๆไปไป อยู่กับผมอีกแล้วเด็กชายสุทธภัทรวันนี้ผมจะมา เล่นเกมนี้โชว์ที่มีชื่อว่า Titan Warfare หรือแปลเป็นภาษาไทยก็ สงครามไททัน วันนี้ผมจะมา เล่นให้โชว์ดูเฉยๆเผื่อใครยังไม่เคยลองเล่น ถ้าเล่นในมือถืออยู่ผมสอนอย่างเช่นหอกสายฟ้าใครดู Attack on Titan จะรู้ดี ไปเข้าเริ่มเลย โอ้ โอ้ มาเริ่มเลย โอ้ แหลกแหลก โอเคหายแล้ว โอ้เพื่อนฆ่าไปซะละ เราลืมบอกคลิปนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยจะ มาเล่นไอตัวอย่างเช่นถ้าใครรู้ดีว่าพระเอกใน Attack on Titan คือใครก็จะน่าจะรู้แล้วตัวพิเศษของคลิปนี้เป็นตัวอะไร อู้ อู้ ฮัลโหล เออ ไป มาอีกตัวเลย อู้ แตกอีกหนึ่ง โลมาอีกแล้ว อู้ Fucking run away. ตายแล้ว จะตายแล้ว มานี่เลยถือ โอ้ แก๊สจะหมด Thank you จะไปเติมแก๊สแล้ว ไปดูกันต่อ เดี๋ยวจะฆ่าอีกสองสามตัวแล้วค่อยตัดไปตอนได้เอเลนเลย หรือเปล่านะเพราะคลิปนี้อาจจะ ช่างเถอะเล่นไปเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวตอนท้ายค่อย เล่นเอเลนก็ได้ Jesus ไป ดูต่อถึงแม้จะไอก็เถอะ โอ้ไม่ ไม่มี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 ฟันคอมัน เออ ช่างเถอะอะไปลองหอกสายฟ้า โอ้ย แหลก เฮ้ย เคมีตัวให้ทดลองละ ให้ตาย ตัวแตกกระจุย ไปแล้ว ทุกคนจะเห็นว่าทำไมผมถึงพุ่งหนีตอนผมโอ้โหไปเพราะใส่ไททัน เพราะมันระเบิดใส่ตัวตัวเองได้เว้ยมันจะโดน damage ลูกหลงด้วย มันเลย ไปละ โอ้แล้วมันแปลงร่างรัวๆเลย อู้ อู้ อันที่จริงใน Titan Warfare มี หลายอันให้เล่นเลย มีหลายหลายอันให้เล่น แต่ผมคงจะเล่นไม่หมดหรอกขี้เกียจ ไปแล้ว โอ้ไททันวิปริต เอาสิ เมื่อกี้เสียงนาฬิกาปลุกไหม โอเค ไปกันต่อ แตกไปอีกหนึ่ง ไปเดี๋ยว แล้วผมว่าไปเติมพวกดาบไปเติมพวกหอกสายฟ้าก่อน ไปกันต่อ ไป เฮ้ย เฮ้ย มีคนใช้พลังไททันละ นี่ไงนี่ไง ไททันจู่โจมแน่เลย อ๋อไม่ไททันปกติ ไททันที่ผิดปกติปกติแล้ว ก็จะฟังฉันนี่นา ไป แต่อีกหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไปเติมแก๊สกับไอ้ เอาสายฟ้า จะบอกให้นะ ก่อนหน้านี้ผมเล่นไอ้สงครามไททันไปสักประมาณ3ครั้งได้ เออ เราเอาเดทกับไอ้ฟอร์ซิเคน ไว้ทีหลังสงครามไททันต้องมาก่อน11 นาทีกว่าแล้วโอเค เดี๋ยวถ้าข้ามไปตอนที่ ได้อีเลนมาเลยจะเล่นโชว์3 นาที โอเคมาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลยมา นี่ ไปเลยเขต3เตรียมตัว แบตจะหมดแล้ว มา เริ่มกันเลย โอ้ ลืมบอกจะมีร่างเบอร์เซอร์เกอร์ด้วย เดี๋ยวเข้าร่างไหม แต่ก็ต้องเหมือนว่าต้องใช้หลายนาทีเลยกว่าจะเปิดร่างเบอร์เซอร์เกอร์ได้ งั้นเป็นว่าอย่าคลิปหน้าเล่นอันนี้โชว์อีกครั้งหนึ่ง จะว่าจะเปิดโหมดเบอร์เซอร์เกอร์ด้วยเนาะ ไป กระโดด กระโดดไม่ขึ้น เดี๋ยวไปตอนเปิดโหมดเบอร์เซอร์เกอร์ได้เลย เอาละ มีแค่นี้แหละ เพราะมันจะหมดเวลาละ งั้นก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย